เราสู้กันต่อครับที่ Legend Fighting Championship ครับกับคู่ 6 ในค่ำคืนนี้ครับ มวยไทยคาดเชือก พิกัดน้ำหนัก 64.5 กิโลกรัมครับ ระหว่างนักชกจากประเทศไทยและอุซเบกิสถานถ้าพร้อมเราไปพบกับนักมวยท่านแรกจากมุมดำ Our first fighter here fighting out of the black corner. He is 20 years of age, standing 180 centimeters tall, with a fight record of 49 fights and 39 wins with one draw. นักชกจากจังหวัดสงขลาขอเสียงปรบมือต้อนรับไอ้จุกรัชชานนท์เอกเมืองนนท์ from Thailand. และนี่คือนักชกจากมุมดำครับ รัชชานนท์เอกเมืองนนท์ And his opponent here fighting out of the red corner, he is 24 years of age, stands 170 centimeters tall, with a professional fight record of 50 fights with 40 wins. Please put your hands together for Shokhzod Azamatov from Uzbekistan. และชกมุมแดงครับชกโซนอัสมาโท และกรรมการผู้ชี้ขาดของคู่นี้ขอเชิญคุณเสมาทิพย์คีรี
ก็เดินทางมาถึงคู่ที่ 6 แล้วครับสำหรับ Legend Fighting Championship มวยไทยสร้างชาติครับ คู่นี้น่าสนใจมากครับนาติง ถือว่าเป็นมวยดีด้วยกันทั้งคู่ครับ ระหว่างรัชนนท์เอกเมืองนนท์ครับกับเชอร์ซอสอมาตอฟครับ ก็อายุต่างกันอยู่ 4 ปีครับ 24 กับ 20 ส่วนสูงเนี่ยเป็นหนุ่มไทยครับสูงกว่าครับ
สถิติสูสีด้วยนะครับ
ใกล้เคียงครับประสบการณ์เนี่ยเคยเป็นดีกรีแชมป์มวยรอบด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ใช่ครับ สำหรับทางด้านรัชชานนท์เอกเมืองนนท์เนี่ย ฉายาคือไอ้จุกนะครับ ชื่อเล่นเขาชื่ออิฟนูครับ สูง 180 เซนติเมตรอายุ 20 ปี ชื่อจริงคือรัชชานนท์ปาริโพธนะครับ คนใต้ครับจังหวัดสงขลา 49 ไฟท์ชนะ 39 แพ้ 9 เสมอ 1 ครับ เป็นหนุ่มสวนยางจากสงขลาครับต่อยมวยตั้งแต่อยู่ป.3 นะครับ จากการชักชวนแล้วก็ได้รับการฝึกสอนจากน้าซึ่งเป็นนักมวยต่อยมาโชคโชนครับทั่วภาคใต้ตั้งแต่อายุ 9 ขวบ เป็นมวยสไตล์บูดุดันนะครับ ต่อยเตะครบเครื่อง เคยชนะน็อกธนูเงิน FA Group ในรายการวันลุมพินีมาแล้ว ไฟล่าสุดชนะน็อกใบไผ่โชคดีมวยไทยที่ภูเก็ตครับ
ส่วนนักมวยในฝั่งตรงข้ามจากต่างชาติอุซเบกิสถานเนี่ยครับ Shokhzod Azamatov ครับหรือว่า White Eagle อินทรีขาวครับ วัย 24 ปี 170 เซนติเมตรชนะชกมา 50 ชนะ 40 แพ้ 10 ครับ แล้วก็เป็นนักมวยสากลนะครับ เพิ่งจะหันตัวมาต่อยมวยไทยหลังจากที่อยู่วงการบัตรมวยมานานครับ วันนี้ก็ อดีตเนี่ยเขาเคยเป็นนักมวยสากลสมัครเล่นยุวชนทีมชาติเยาวชนทีมชาติอุซเบกิสถานด้วยนะครับน้าติง
ก็ไป เป็นเหรียญเงินชิงแชมป์โลกนะครับ ประเภทเยาวชนนะครับ แต่ว่าฝึกมวยไทยมานาน
แล้วก็
มวยสากลก็หมัดเด็ดแล้วครับหมัดดี
ใช่ครับ ส่วนรัชชานนท์นะครับชื่อเดิมแกคือสมิงหนุ่มครับถ้าแฟนมวยช่อง8เนี่ยน่าจะเคยเห็นครับแกเคยเป็น ดีกรีมวยรอบแชมป์มวยรอบช่อง8มาแล้วนะครับ
ชักซอสซ้ายมือเนี่ย3ไฟหลังชนะรวดนะครับ แล้วก็เคยเอาชนะสุขสวัสดิ์แสงมรกต แชมป์ thai fight มาด้วย
ต้องดูครับคู่นี้มีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ครับ คือรัชชานนท์เนี่ยได้เปรียบส่วนสูงครับ
ครับ ก็ของเราครบเครื่องนะครับกางเกงดำ
ครับ
ชักซอสนี่หมัดนะหมัดเด็ด ต้องระวังเพราะว่ามวยคาดเชือกนี่หมัดสำคัญครับ มันก็เห็นหลายคนแล้วเนี่ยครับต้องระวังครับ
คือ โอ้ยเนี่ยครับหมัดเหวี่ยง
โอ้ยหมุนเตะ
spinning back fist เนี่ยครับเหวี่ยงหมัดกลับหลังต้องระวังให้ดีเลยครับ
ก็เมื่อกี้นี้ก็ไปแล้วนะครับคนหนึ่งระวังหมัดบวก
คือนี่ต้องโอ้โห
โอ้โหเอามาครบเครื่องเลยชักซอส
อันตรายโอ้โหแต่แข้งเนี่ยครับมันยาวกว่าครับนะติง
จะได้เข้าหรือเปล่าครับรัชนนท์
อ่ะต้องอาศัยวงนอกครับ
ฉายาไอจุกเพราะนั้นทรงผมต้องเป็นจุกหน่อยโอ้โดนซ้ายลำตัวครับรัชนนท์
โอ้ โหยังยิ้มได้ครับยังยิ้มได้
ซาขวาลำตัวอีก
แข้งนี่เลยครับ
เตะโอ้โห แข้งขวานี่เข้าเต็มเต็มค้รับ
โอ ย โอ้แข้งขวาอีกครับ
ขวาลำตัวของรัชนนท์ง้างขวาแล้วต้องง้างแล้วต้องเตะครับ
โอ้ฉายาแกน่ากลัวจริงๆครับชักซอนี่ White Eagle ครับ
ครับอินทรีขาวนะฮะพยายามใช้หมัด ดักลำตัวนี่ออกอาวุธเหมือนมวยสากลเลยครับชักซอสรัชนนท์ไม่รู้นะครับต่อยมวยไทยครับ
ใช่ครับ ก็มีแข้งครับมวยสากลมันไม่มีแข้งครับ
แข้งสูงไว้ก่อน เตะพับนอก รัชนนท์
โอ้เตะแต่ละทีนี้เสียงดังครับ ทีมงานบอก
ง้างเตะขวาพับนอก โอ้ยซ้ายทีเดียวจิ้มเลยครับแม่ล้มทั้งยืน
ซ้ายกระแทกหน้าเนี่ยอันตรายครับ ต้องระวังให้ดีเลยครับหมัดแบบนี้ทะลุกาด
เอาโดนซ้ายอีกแล้วโดนซ้ายอีกแล้วครับอันนี้ชุดใหญ่เลยครับรัชนนท์
โอ้ตาม โอ้ยเดี๋ยวใจ
โอ้โห ว่าต้องประคองตัวครับ
โอ้โดนหมัดเมื่อสักครู่มีมึนเหมือนกันนะครับ
โอ้ ต้องรอบวกบ้างครับรัชนนท์โอ้ซ้ายเขาเข้าแล้วเกินโดนขวาลงเลยครับ
ซ้าย โอ้โหซ้ายหน้าแกนำดีครับ ใจเย็นๆครับเวลาเหลือเฟือครับนาทีหนึ่ง
กรรมการเสมาทิพย์คีรีนะครับแยกโอ้โหตอนนี้พายุหมัดเลยครับเวลาเหลือเกือบนาที หมุนตบต้องระวังครับรัชนนท์
คือ ต้องระวังลูกหมุนนะครับ
1-2โอ้โหชุดใหญ่ครับบวกแล้วครับขวาขวาอีกที ประคองตัวเหลืออีก38วินาที
โอ้ท่าทรหดแกก็เหลือเกินจริงครับสำหรับรัชานนท์ครับ
ประคองตัวครับ
โอ้ไปบวกหมัดคิดถูกหรือเปล่าครับ
อย่าไปรอบวกหมัด
แข้งหายไปไหนครับ
ดักเขาลงซ้ายอีกแล้วครับโอ้ยทั้งยืนเลยครับตาเตอกลับเลย ลุกไม่ขึ้นแล้วครับจบเลยครับ
โอ้โหโดนหมัดครับ กรรมการโบกเลยครับ คือไปบวกหมัดนะครับ เจ้าตัวยังงงๆอยู่โอ้โหต้องจับตาดูเลยครับสำหรับชักซ้อนครับ คือคู่นี้อย่างที่บอกตั้งแต่แรกครับนะติงใครโดนก็มีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ครับ
ใช่แต่ว่ามวยคาดเชือกเนี่ยครับอาวุธหมัดเนี่ยมันสำคัญ มันเหมือน หมัดเปล่าๆอ่ะ
ใช่ครับโดยเฉพาะหมัดซ้ายหน้ากระแทกของแกนะถือว่าดีครับ
แล้วแกเป็นมวยสากลมา
ใช่ครับ
ระดับดีกรีรองแชมป์อ่ะ
เดี๋ยวดูภาพช้าครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยครับหมัดซ้ายหน้ากระแทกครับทำได้ดีครับ ทะลุกาดเข้าไปเลยครับและจังหวะเหวี่ยงหมัดกลับหลังอีกครับ คือรัชนนท์เองก็มีแข้งนะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยครับช้ากว่าครับ แล้วจังหวะนี้ครับเจอหมัด 1-2 ครับ ซ้ายแล้วก็ขวาตรงเนี่ยครับเต็มกระโดงคางเลยครับ โอ้ล้มทั้งยืนครับ แล้ว
วันนี้กรรมการไม่ได้ดูคะแนนเลย
โอ้แล้วนี่จังหวะจบครับเจอซ้ายครับฮุกซ้ายเต็มๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังผลอย่างเป็นทางการกับคุณแมทธิวดีนครับ
และคู่ที่ 6 ของเราจบลงไปแล้วนะครับ Ladies and gentlemen, in our sixth bout here of the evening, 64.5 kilograms, we have a winner by way of knockout in round number one from the red corner, Uzbekistan, Shokhzod Azamatov. โอ้โห พลังกำปั้นของนักมวยคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ